สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการเจาะใจครับวันนี้แขกรับเชิญของรายการเจาะใจเป็นคนดังในแวดวงของอาหารแล้วก็บอกกับเราว่าชีวิตของเธอนั้นก็เหมือนกับรสชาติของอาหารก็คืออาหารทุกอย่างมีหวานมีขมมีเผ็ดมีเปรี้ยวมีรสชาติที่แตกต่างไปก็เหมือนชีวิตของคนเราที่มีทั้งวันที่ดีวันที่ไม่ดีวันที่มีความสุขและวันที่มีความทุกข์จริงๆแล้วชีวิตเธอตั้งแต่เด็กก็เจอกับความกดดันตั้งแต่การที่จะต้องอยู่ห่างไกลจากพ่อแม่ตั้งแต่อายุยังน้อยหรือแม้แต่การฝ่าฟันสร้างธุรกิจของตัวเองตั้งแต่อายุ 20 กว่าๆแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือมุมมองในปัจจุบันที่มองย้อนกลับไปแล้วมีความเข้าใจต่อความเป็นไปนั้นทำให้ปัจจุบันนั้นมีความสุขมีความเข้าใจและก็สามารถสร้างเส้นทาง ของธุรกิจของตัวเองอย่างมั่นคงขึ้นมาได้นะครับวันนี้เธอเป็น Food Celeb ที่มีชื่อเสียงในวงการอาหารและเราจะเอาประสบการณ์ชีวิตของเธอมาเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมกันครับขอต้อนรับมาดามตวงคุณอุบลรัตน์ ช่อธีระพฤกษ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จริงๆเป็นเซเลบด้านอาหารและธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับของกินทั้งหมด
ใช่แล้วค่ะ
แต่ล่าสุดบอกว่าไปแข่งร้องเพลง
โอ้อันนั้นนี่เป็นอะไรที่ออกนอกเส้นทาง
แล้ว กำลังสงสัยว่าคนเราต้องทำได้หลายอย่างคนละทางอย่างนั้นเลยไหม
ต้องบอกว่าอะไรที่มีความสุขก็ทำได้นะคะ
อ่า
โดยที่เราไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
ฮะ
ค่ะ ก็ไปแข่ง The Golden Song มาล่าสุดซีซั่น 4
อ่า อ่า
ค่ะ ก็คิดว่าเราชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กอะนะแล้วทีนี้ไปเรียนร้องเพลง
ฮะ
แต่ถ้าเราจะร้องไปเรื่อยๆ โดยที่เรียนไปเรื่อยๆ ดูมันไม่ท้าทายไม่ตื่นเต้น
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองแข่งกับเขาดูว่าจะ
มันจะไปเรื่อยๆมันไม่มีเป้าแบบว่าต้อง
ใช่
กระโดดขึ้นมาตรงนั้นให้ได้พัฒนาไปตรงนี้ให้ได้
ถูกเหมือนกับว่าเวลาที่เราเดินขึ้นภูเขาอะถ้าเราไม่เห็นยอดเขา เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ มันก็ไม่สนุกสนาน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับมาว่าเฮ้ยเราฮึดสู้เราไปไหวไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
โอเค น่าสนใจเป็นวิธีที่น่าสนใจเห็นบอกจะทำเพลงของตัวเอง
ก็จะมีอัลบั้มบังเอิญเจอน้าเน็กน้าเน็กก็เลยแบบเอ้ยมาดามทำไหมล่ะ
ค่ะ
ก็เอาน้าเน็กบอกว่าอยากเป็น
ฮะ
Executive Producer
อืม
เอาเลยน้าเน็กจัดไป 3 เพลงก่อน
เช่นสักเพลงสิ
รสชาติของชีวิต
ชีวิตคือรสชาติ ที่ในบางครั้งเราไม่ชอบไม่เหมือนใจ ผิดพลั้งไปบ้าง ไม่เป็นไร บางครั้งบางจานก็ไม่อร่อย
มาดามตวงนี้ตั้งชื่อเองไหม
เมนูคุ้นเคย
ไม่ได้มีสามีฝรั่งนะคะ
ไข่ดาว
เธอทำไมเป็นมาดามแล้วตัวเองก็ไม่ได้เป็นฝรั่งด้วย
ไม่ได้เป็นฝรั่ง คือจริง ๆ แล้วทำธุรกิจส่งออก แล้วทีนี้แต่ก่อนนี้เนี่ยมีเพื่อนๆ หรือว่าเป็นลูกค้าเขามาทานข้าวที่บ้าน
ชาวต่างชาติ
นี้ชื่ออุบลรัตน์มันจะยาวไป
ค่ะ
เขาก็เลยเรียกมาดาม มาดามไปมาดามมาก็มาดามตวงจนวันที่เขียนหนังสือชื่อ Cooking Mama คำว่ามาดามตวงก็เลยเป็น นามปากกาก็เกิดเป็นมาดามตวงตั้งแต่วันนั้นมา
แต่ถ้าจะเอาแบบคนรู้จักเยอะๆมาดามตวงเนี่ยมาจากอะไรครับ
มาจากตอนที่เขียนหนังสือสักเล่ม2เล่ม3แล้วค่ะ
อืม
ก็วูดดี้มาเห็นแล้วก็บอกว่าไปออกในรายการเช้าดูวูดดี้ทำให้คนเนี่ยรู้จักกันมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ อืม ถ้าคนจะระดับเขียนหนังสือถึงวิธีการทำอาหารก็ต้องเป็นคนที่สนใจการทำอาหารหรือไม่ก็ต้องเรียนมาด้านนี้เห็นบอกว่าคุณสนใจตั้งแต่7 8 9 ขวบนี่ทำแล้วเหรอ
ต้องบอกว่าค้นพบว่าตัวเองเนี่ยชอบทำอาหาร เมื่ออายุ9ขวบ
อ่า
เพราะว่าที่ครอบครัวของทางบ้านคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
อ่าฮะ
ก็เป็นครอบครัวที่ว่าเรื่องกินเรื่องใหญ่สไตล์คนจีนอะนะเมนูที่บ้านอะคือเมนูแบบที่ไม่ใช่ทั่วๆไปไม่ใช่พื้นๆพ่อทำแบบพระกระโดดกำแพงเงี้ยทำหูฉลามเงี้ยค่ะ
โอ้ โอ้
ก็เราเป็นลูกคนโตเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยถูกเอา
ครับ
ไปทุกที่ที่ไปซื้อของแล้วก็ไปช่วยในครัวเป็นว่าเป็นมือขวาของพ่อในเรื่องงานครัวแล้วก็เมื่ออายุ9ขวบ
ไปช่วย อ่า อ่า ฮะ
ครั้งหนึ่งพ่อก็ไปซื้อซีฟู้ดมาวันนี้ต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ด
ครับ
ไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดมาพี่ดูคะน้ำจิ้มซีฟู้ดสำหรับเด็ก9ขวบนี่มัน blank มากเลยมัน
ไม่ต้องเด็กผมยังทำไม่ได้อยู่เลยเนี่ยไม่ต้องเด็ก
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย
แล้วแต่คนจริงๆ
น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ถามพ่อมันใส่อะไรบ้างอะไรเงี้ยพ่อบอกไม่รู้อันนี้คือ
โอ้ให้หาเองด้วยเหรอ
หาเองเพราะว่าต้องลองดูว่าในน้ำจิ้มซีฟู้ดมันมีรสชาติอะไรเค็มมันไม่ใช่เกลืออย่างเดียวเปรี้ยวมันก็ต้องเปรี้ยวมะนาวไหม
ครับ
แล้วหวานมันก็ต้องใส่น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลแบบไหนน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บมันก็ได้เหมือนกันก็ลองปรุงมาแบบในความเข้าใจสำหรับเด็กอายุ9ขวบณวันนั้นแล้วปรากฏว่าทุกคนในบ้านน่ะบอกว่าน้ำจิ้มเธออร่อยเหลือเกิน
อืม โอ้โห
เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า สิ่งนี้ทำให้เราเรียนรู้ว่าอ๋อถ้าเราอยากมีความสุขนะเราก็ทำอาหารอร่อยเราให้คนอื่นเขากินดิเขามีความสุขความสุขนั้นก็กลับมาหาเราเนี่ยแหละค่ะ
โอ้โหนี่มัน
สิ่งที่ค้นพบเมื่ออายุ9ขวบ
อันนี้ต้องชมครอบครัวนะเลยนะว่าหนึ่งให้กำลังใจแล้วเกิดเป็นแรงบันดาลใจแล้วกลายเป็นภาพจำของเด็กว่าการทำอาหารของฉันทำให้ทุกคนมีความสุข
ใช่ค่ะ
มันก็ไปสู่การพัฒนาออโต้เลย
สู่การพัฒนาใช่
สุดท้ายได้ความรู้จากไหนมาอีกบ้างเห็นบอกไปเรียนมาเยอะแยะมาก
เรียนอาหารไทยก็เรียนกับครูที่เรียกว่าเป็นต้นตำรับมาจากทางคุณบ้านคุณบีอนันตโรจน์ทางสุพานิช
อืม
ซึ่งคุณแม่คุณพ่อก็เป็นตระกูลเจ้าเมืองทางด้านพิษณุโลกแล้วก็เรียนอาหารฝรั่งก็เรียนกับครูชื่อนาตาลีอบีเฟยซึ่งเป็น
อืม
catering เป็นคนฝรั่งเศสนะคะแล้วก็ไปเรียนพร้อมกับครูอีกไปที่วาลองส์ที่เมืองชื่อว่าวาลองส์ที่โรงแรมที่เขาชื่อว่าพิกแล้วก็เชฟคนนี้ชื่อแอนโซฟีพิก
ฮะ อ่า
เป็น generation ที่3แล้วที่ได้มิชลิน
โอ้
เป็นผู้หญิงที่ได้มิชลินสตาร์คนเดียวน่าจะของฝรั่งเศสตอนนี้แล้วก็เรียนอาหารจีนสไตล์ฮ่องกงกับครูจันทาแล้วก็ยังเรียนเบเกอรี่เรียนทุกอย่าง บางครั้งเนี่ยในเมนูเดียวกันอย่างเช่นชีสเค้กเนี้ยค่ะถ้าเป็นพี่ดูอะพี่ดูทำเป็นแล้วจะไปเรียนกับคนอื่นอีกไหม
อืม อืม ไม่
แต่ตวงเรียน
เพราะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเทคนิคของครูแต่ละท่านน่ะมันมีความอร่อยมีจุดเล็กจุดน้อยที่มันไม่เหมือนกันเราเอามาผสมผสานมาตกผลึกจนกลายเป็นสูตรของตัวเองที่เรามั่นใจแล้วว่าอันนี้มันอร่อยที่สุด
อ่า โอเค อ๋อ เออ
ค่ะ
แต่เรียนเยอะอย่างนี้เวลาคนจะถามว่ามาดามตวงเขา major อะไรเขาเอกอะไร
ทางด้านโรงเรียนก็จบ marketing จบการตลาดที่ ABAC ถ้าเป็นปริญญาทางด้านอาหาร
อ๋อ ฮะ
ตรงว่าตรงเรียนมาไม่ต่ำกว่า10 ปีก็คงได้ด็อกเตอร์ไปแล้วมั้งคะ
<laughs> งั้นให้คุณเปรียบเทียบชีวิตในวัยเด็กของคุณที่บอกว่ามีความกดดันอะไรเนี่ย กับอาหารรสชาติแบบไหนประมาณอะไร
ขอบอกว่าเป็นอาหารขมอะ ตอนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความทุกข์มากๆเลยค่ะคือตอนที่ประมาณสัก4
ครับ
ขวบคือพ่อแม่ก็ทำมาหากินทำการค้าขายเนาะ
ครับ
มีลูก3 คนก็คิดว่า
คุณเป็น
เป็นคนโต
คนโตโอเค
ค่ะ ก็คิดว่าจะส่งลูกเนี่ยไปอยู่โรงเรียนซึ่งสิ่งแวดล้อมดีมาตรฐานของการเรียนเนี่ยสูงโรงเรียนนั้นเนี่ยมันก็อยู่แถวแม่น้ำเจ้าพระยา
สูงอ่ะ ครับ
แล้วบ้านเนี่ยก็ห่างไกลจากตรงนั้น
ครับ
พ่อก็คิดว่าจะเอาไอ้ลูกสาวคนโตเนี่ยไปตรงนั้นไปฝากน้าเขาไว้เพราะว่าเวลาที่ไปโรงเรียนเนี่ยเขาจะไปง่าย
ครับ อืม
ใช่ไหมคะแต่ว่าพี่ดู
อืม
ต้องบอกว่าความรู้สึกของเด็กอะเราไม่เข้าใจหรอกว่าการที่เราถูกพ่อแม่
อืม
โยนไปที่อื่นเนี่ยเราไม่รู้สึกหรอกว่าตรงนั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่ดีสำหรับเรา
สัปดาห์หนึ่งอยู่นั่นกี่วัน
ก็จันทร์ถึงศุกร์
อ๋อทุกครั้งที่เรียนหนังสือนอนนั่นอยู่เลยเสาร์อาทิตย์กลับมาบ้าน
นอนอยู่ ใช่
นะทำอาชีพอะไร
นะทำร้านเสริมสวย
คุณก็อยู่ในร้านเสริมสวย
อยู่ในร้านเสริมสวย
โอเค
แล้วก็ไปโรงเรียนตอนเช้าเขาก็ให้เราไปซื้อโจ๊กที่ตลาด
ครับ
ก็คือต้องหิ้วหม้อหิ้วอะหม้อหูหิ้วอะ
อืม
แล้วก็ใส่แต่เสื้อนักเรียนกางเกงก็ไม่มีก็ใส่กางเกงในใส่กางเกงในกระโปรงไม่ใส่เพราะว่ากระโปรงใส่2
อ้าวกระโปรงอ่ะ ทำไม
วันเพราะนั้นเนี่ยไม่ต้องใส่บ่อย
อย่าไปใส่บ่อยเดี๋ยวเลอะ
เดี๋ยวเลอะเขาต้องซักเพิ่ม
ก็นึกเอามีเด็ก4 ขวบใส่กางเกงในกับเสื้อ
แล้วก็เดิน
ถือหม้อ
ถือหม้อไปซื้อโจ๊กที่ตลาด
อ่า
ก็ซื้อกลับมาก็มานั่งกิน
อันนี้คือมื้อเช้าของคุณ
มื้อเช้า
โอเค
ก็นั่งกินคนเดียวแล้วก็เสร็จแล้วเขาก็จะ
อ่า
พาเดินข้ามถนนไปส่งที่โรงเรียนโรงเรียนอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเราก็จะไปเกาะลูกกงเราก็มองแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยความแบบรันทดอะว่าแบบทำไมเราต้องอยู่ที่นี่
สนับสนุนโดย ขนมปังหมูหยองน้ำสลัดต้องโกเบรด อิ่มคุ้มเต็มคำ กินได้ทุกที่ไม่มีใครว่า สันว่าเจ็ตสายฉีดชำระ ทนไม่รั่วซึม เอสคมินคอมเพล็กซ์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารประกอบด้วยสารสกัดขมิ้นชัน และสารสกัดตรีผลา นิวฟาวิตพลัสยาเม็ดวิตามินบีรวม และยีสต์เคลือบฟิล์ม กาแฟซอวอคอฟฟี่พลัส28 กาแฟสำหรับคุณและคนที่คุณรัก ครัวไทยต้องไฟแรง ใช้เตาแก๊สและเครื่องดูดควันลัคกี้เฟลม
ในสายตาของเด็กหญิงตวงในวันนั้นโรงเรียนอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเราก็จะไปเกาะลูกกงเราก็มองแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยความแบบรันทดอะว่าแบบทำไมเราต้องอยู่ที่นี่
อ๋อ
แล้วกลับมาจากโรงเรียนอาหารเกือบทุกวันน่ะเขาให้กินข้าวคลุกปลาทูก็คือเขาจะมีปลาทูให้มีข้าวให้แล้วก็มีซีอิ๊วให้
อืม อืม
เราก็ต้องไปนั่งแกะเองแล้วก็ข้าวมาคลุกคลุกคลุกแล้วก็กินกินเสร็จเรียบร้อยถึงเวลาทุ่มนึงเขาบอกว่าไปนอนได้แล้วเธอไปแปรงฟันได้แล้วอ่ะก็ไปแปรงฟันแปรงฟันเสร็จก็ขึ้นนอนขึ้นนอนเนี่ยก็ขึ้นนอนคนเดียวอีกเราก็ร้องไห้นะร้องไห้ทุกคืน
อืม อืม อืม
เพราะว่าคิดถึงแม่มากคิดถึงพี่น้องมากๆมองไปหน้าต่างนะมันมีแต่ความมืดแล้วก็แบบ
อืม
คิดอยู่ในใจคิดคนเดียวว่าแบบฉันจะมาร้องไห้ทำไมร้องไห้ดังแค่ไหนพ่อแม่ฉันก็คงไม่ได้ยิน ปิดตาแล้วก็นอนซะ
อย่างนี้วันจันทร์เป็นวันนรกของคุณเลยดิที่ต้องกลับ
วันอาทิตย์
เสาร์อาทิตย์ได้กลับไปบ้านอ๋อมันต้องกลับตั้งแต่วันอาทิตย์เพราะเช้าวันจันทร์ต้องไปโรงเรียน
เย็น ใช่วันอาทิตย์เย็นนรกมากเลยพี่ดูคือตรงจะบางครั้งตรงจะแกล้งแบบนอนหลับนะ
ทำไงก็ได้ไม่
ไม่ไป
ไปอยู่บ้านนะ
คิดว่าในความรู้สึกความคิดของเด็กอ่ะก็คือคิดว่า อ่ะถ้าฉันนอนหลับพ่อคงไม่ปลุกฉันเพื่อไปอะไรเงี้ยแต่ไม่ค่ะ
เออ เออหลับยาวไปเลย
พ่ออุ้มไปเลยเงี้ยพ่ออุ้มแล้วเราก็กรี๊ดสนั่นแบบพยายามสู้สุดฤทธิ์อ่ะพ่อก็ฟาดไปอีก
อ่า อืม อืมเห็นภาพอะเด็กร้องไห้อะไม่อยากไปอะ
มันก็เกิดความทุกข์ทุกข์แล้วทุกข์อีกทุกข์ซ้ำซากโดยที่แบบไม่มีใครเข้าใจอ่ะเรียกว่าเรากัดเล็บมือกัดจนกุดจนเอาเล็บเท้าขึ้นมากัด
อันนี้คือเด็กมีปมในใจเลย
ใช่ค่ะก็ช่วงประมาณ 4-5 ขวบเนี้ยค่ะจนแบบ
อืม
พอโตเข้าป.2 ป.2 ป.1 ป.2 ก็โอเคก็กลับมาอยู่กับที่บ้านกับครอบครัวก็ดีขึ้น
เป็นปมจนถึงผู้ใหญ่เลยไหมครับ
มันทำให้เราเป็นคนที่ โหยหาความรัก
อืม
จากคนรอบด้าน
อืม
เรากลัวที่เราจะต้องอยู่คนเดียวพี่ดู
ปมนี้มาถึงตอนเราเป็นแม่
ใช่
มันส่งผลให้คุณเลี้ยงดูลูกแบบไหนครับ
เด็กทุกคนลูกทุกคนเนี่ย
อืม
5 ขวบแรกมันสำคัญมากค่ะพี่ดู มันคือระยะที่เราบ่มเพาะ
เขาต้องการความอบอุ่น
แล้วก็ต้องการความอบอุ่นโดยเฉพาะจากแม่มากๆก็ทิ้งทุกอย่าง
ครับ
เป็นอาชีพแม่อย่างเดียว
โอเคนั่นคือปมลูกปมที่ส่งผลถึงคุณตอนเป็นนักเรียนที่คุณบอกว่าอยากให้ทุกคนรัก
โรงเรียนที่เราเรียนมาถึงประมาณป.4
ครับ
อันนั้นน่ะมันเป็นโรงเรียนที่อยู่ชานเมืองอ่ะอยู่ประมาณบางจาก
ครับ ครับ
เป็นเด็กที่เรียนเก่งได้ที่1 2 3ตลอด
อืม
แล้วก็เพื่อนๆอ่ะจะรัก
อืม
แต่ว่าพอเราเข้ามาอยู่ในโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนตัวเมืองคือโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์
ครับ
เขาเรียนกันตั้งแต่ ตั้งแต่อนุบาลอะเราเข้าไปแทรกตอนป.5 เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือน
อ๋อเราก็ไม่สนิทกับเพื่อนเท่าคนอื่น
ไม่สนิทกับเพื่อนเลยแล้วก็มีความไม่มั่นใจมากๆสิ่งที่เราคิดว่าสามารถที่จะเยียวยาจิตใจแล้วก็สร้างความรักจากคนรอบข้างมันก็คือเรื่องของอาหารงงใช่ไหมคะว่าทำยังไง
งงสิครับโรงเรียนมันจะไปสร้างอาหารอะไรล่ะครับโรงเรียนไม่ได้เป็นโรงเรียนทำอาหาร
พอเราเข้าไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราจะเอาอะไรพูดกับเขาอะ
อ่า อ่า
เราก็บอกว่าเพื่อนๆเราอะคิดว่าตอนกลางวันอะ เราทำอาหารกินกันไหมเพื่อนก็แบบว่าทำอะไร จนเราค้นพบว่าเราสามารถทำสุกี้หม้อรวมกันได้หลังจาก
ในโรงเรียน
พัก ในโรงเรียนห้องเรียนด้วยค่ะห้องเรียนซึ่งตรงนี้ถ้าครูเขารู้เขาอาจจะแบบทำโทษเราย้อนหลังได้ไหมซึ่งจริงสมัยก่อนเขาไม่ให้ก็คนนึงเอาหม้อสุกี้ไปหม้อไฟฟ้าค่ะ
เหรอ ไม่ได้ละ อ่าอ่า อ่าฮะ
คนนึงเอาน้ำซุปไป
ครับ
คนนึงเอาผักคนนึงเอาไก่คนนึงเอาไข่คนนึงเอาน้ำจิ้มสุกี้คนนึงเอา
อ๋อนัดเป็นกลุ่มแคมปิ้ง
ใช่เบรกเที่ยงปั๊บเนี่ยโต๊ะก็จะถูกกระจายกระจายกระจายออกไปเลยแล้วก็อีกคนที่มีหน้าที่เตรียมหม้อไฟฟ้าก็เสียบปลั๊กก็เอาซุปเอาอะไรมาใส่แล้วก็ล้อมวงกันกินสุกี้เราก็จะเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็มีเรื่องที่จะคุยกับเพื่อนด้วยเรื่องของอาหาร
อ่า ตั้งเตาตั้งหม้อไฟฟ้า อ่า ถ้าฟังดูดีๆนะครับตั้งแต่เล่ามาเนี่ยมาดามตวงมีเรื่องอาหารเกี่ยวข้องกับทุกช่วงชีวิตไม่ว่าจะมีความทุกข์หรือความสุขก็ตามแต่
มันคือความรักในอาหารจริงๆ
เอาถึงวันนี้มีคนบอกว่าธุรกิจคุณหลากหลายมากลองเจรไนให้ฟังได้ไหมครับ
ถ้าเราไม่นับกับการที่เราไปเป็นลูกจ้างเขานะ มาจากบริษัทส่งออกปลาทูน่ากระป๋องอันดับหนึ่งของโลกอยู่ตอนนี้ตอนนั้นทำงานเป็น marketing ติดต่อลูกค้าที่อยู่เมืองนอกต่างๆจนวันหนึ่งก็
ครับครับ
ลาออกโดยมี Headhunter เขามาติดต่อหลังจากที่เรา
คือผลงานดีจนมีคนมาล่าแหละมาจีบแหละ
คน มาจีบไปใช่พอไปอีกบริษัทหนึ่งซึ่งเราค้นพบว่า มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการในชีวิตก็เลยลาออกแล้วก็ออกมาทำบริษัทตัวเองชื่อว่าบริษัท TGA Corporation เป็นบริษัท
ทำอะไรคะ
ตัวแทนนายหน้าอาหารส่งออกอย่างเช่น ทูน่ากระป๋องสับปะรดกระป๋องสมัยก่อนนะคะข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ34
ครับ
ปีแล้วค่ะ
ก็ยังอยู่
ก็ยังอยู่ค่ะ
โอเคแล้วทำอะไรอีกครับ
แล้วก็ทำทีวีอยู่หลายช่องมากอยู่ทั้งช่อง9แล้วก็อยู่ช่องอื่นๆ
ครับ ครับ
จนกระทั่งวันหนึ่งที่คิดว่าสปอนเซอร์หาเข้าทีวีมันยากมากแล้วเพราะนั้นเนี่ยเราก็เลยหยุดทำทีวี
ครับ คือค่าใช้จ่ายรายจ่ายแน่นอนมากรายรับค่อยๆหดลงหดลงหดลง
แน่นอนมาก หายากมากด้วยค่ะเพราะนั้นเนี่ยก็เลยทำช่องมี
อ่า
Facebook มี YouTube
อืม
ค่ะหลักๆเรามี IG
ชื่อช่องอะไรฮะมาดามตวงเลยไหม
ช่องมาดามตวงเนี่ยค่ะ
มาดามตวงครับ
อันที่3ก็มีขายขนมออนไลน์ค่ะ
อืม
มีโอกาสไปออกรายการกับของคุณมดดำ
อืม
แล้วหลังจากที่ออกรายการแล้วเนี่ยปรากฏว่าขนมเนี่ยมันขายดีมากขนาดเรียกว่า คนส่ง LINE เข้ามานี่คือ LINE hang โทรศัพท์ hang
โอ้โห
จนไอ้เจ้าขนมปังทรัฟเฟิลเนี่ย
ครับ
ก็เริ่มติดตลาด แล้วหลังจากนั้นก็มีเรื่องของโควิดที่เข้ามา
อืม อืม
พอล็อกดาวน์ทุกอย่าง
ออกไปไหนไม่ได้สั่งขนมกินดีกว่า
ออกไปไหนไม่ได้เขาก็สั่งขนมเราจนมาถึงทุกวันนี้ก็ยังขายอยู่
อืม ครบยังครับ
ยังค่ะ
ยังเหรอฮะ
ตอนนี้เนี่ยมีผลิตภัณฑ์สินค้าตัวใหม่ ซึ่ง
อืม
เรียกว่าเป็นบริษัทร่วมทุน
อ่า
กับ ง่วนเชียง
เกิดเป็น
เกิดเป็นบริษัทใหม่ที่ชื่อว่าตวงมีอร่อย
นั่นเนี่ย
อันนี้ไม่ได้มาขายของ แต่ว่ามาให้ดูเฉยๆ
<chuckles> อ๋อโอเคโอเค
ค่ะ ก็เซ็ตซอสคู่ครัว
อ๋อเป็นชุด3ขวด
ใช่เนี่ยค่ะ
มันมีอะไรบ้างครับ3ขวด
มีน้ำมันหอย
น้ำมันหอย
อันนี้ซอสปรุงรส
ครับ
แล้วก็ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวเนี่ยเราก็ใส่ sesamin extract ใส่สารสกัดจากงาดำลงไปด้วย
อืม
น้ำมันหอยมี zinc มีแร่ธาตุสังกะสี
อืม
นะคะ แล้วก็สำหรับตัวซอสปรุงรสอันนี้จะมีวิตามิน B เพราะว่าจริงๆแล้วอาหารอร่อย
อืม
แต่ว่ามันต้องมีประโยชน์ด้วย คนทั่วไปมันก็คือเหมือนตัวเราสิ่งที่เราอยากได้
ครับ
สิ่งที่ตรงอยากได้สิ่งที่เราจะใช้กับในครอบครัวของเรา
ครับ อ่า
มันคืออะไรก็ให้ทำสิ่งนั้นออกมาขาย
แรงบันดาลใจจากวัยเด็กอะไรที่ทำให้คุณทำธุรกิจหลายอย่างเหลือเกินไม่เหน็ดไม่เหนื่อย
แรงบันดาลใจต้องบอกว่ามาจากพ่อเลยอะค่ะ
คุณพ่อนะ
คุณพ่อตอนเด็กๆเนี่ย ไม่เข้าใจพ่อเหมือนกันว่า
ฮะ
จะขายอะไรจะเยอะแยะมากมายขนาดนั้นขายทุกสิ่งอะพ่อทำงานแบบ ไม่เคยเห็นพ่อป่วย
คุณพ่อทำอะไรนะส่งออกนำเข้าเหมือนกันเหรอ
ไม่ค่ะพ่อทำตั้งแต่ผลิตภัณฑ์สเปรย์ปรับอากาศ King Stella
ผมทันผมเกิดทัน
สเปรย์กระป๋องสีม่วง
สีม่วง
ขายตั้งแต่ตอนแรกคือไม่มีใครทำในเมืองไทย จนเขาคิดว่ามันเป็นสเปรย์ฉีดผม ขายอยู่งานกาชาดแล้วเขาก็ซื้อวันนี้พรุ่งนี้เอามาเปลี่ยน เขาบอกว่าทำไมฉีดผมแล้วมันไม่แข็ง
เอาไม่อยู่ทรง
ไม่อยู่ทรงก็บอกว่ามันไม่ใช่นะคะ มันเป็นสเปรย์ปรับอากาศนะคะ ไว้ฉีดห้องแอร์อะไรอย่างนี้ก็เป็นอย่างนั้นค่ะ
อ่า
แล้วคุณพ่อก็ทำอีกหลายอย่างมาก
พ่อสอนประมาณแบบไหนยังไงแล้วคุณจำมาว่าไง
พ่อบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ เงินทองอ่ะมันเกลื่อนกลาดอยู่บนท้องถนน
ครับ
อยู่ที่เราอ่ะจะใช้ปัญญาของเราเนี่ยไปหยิบเงินเข้ามาในบ้านเราได้อย่างไร
อืม อ่า
ชีวิตคนเราอะค่ะ มันมีโอกาสหลายๆ ครั้งที่มันผ่านเข้ามา ถ้าสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราคิดว่าเราทำได้ แล้วก็ไม่เสี่ยงเกินไป
อืม
เราก็ควรจะเลือกทำทุกโอกาส อย่านั่งดิ้งดูดาย
อ่า
แล้วก็ใช้ชีวิตแบบหายใจลดทิ้งไปวันๆ
สนับสนุนโดย ศักดิ์สยาม สินเชื่อเพื่อสังคม
เพื่อให้เกิดประโยชน์กับท่านผู้ชมมากที่สุดเราฟังแต่เรื่องที่สำเร็จมาอยากฟังอันไม่สำเร็จ
ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก6 ปีที่แล้วนะคะ
ครับ
วันที่มาดามตวงเริ่มเป็นที่รู้จักทั้งจากการเขียนหนังสือการออกทีวีการทำรายการทีวีของตัวเองก็แล้วแต่
ครับ
วันนั้นเนี่ยเราก็คิดว่ามันคงจะถึงเวลาแล้วที่เราจะเปิดร้านอาหารของเรา เราก็ไปเปิดร้านอาหารชื่อว่า Rosemary by มาดามตวงนะคะอยู่ตรงทองหล่อ
ทำเลก็ดี
ทำเลก็ดี
ร้านก็ดีก็คือ
ลงทุนไปเยอะมาก
อ่าฮะ
ค่ะ
เป็นอาหารประเภทอะไรครับ
เป็นสไตล์เมดิเตอร์เรเนียน
เมดิเตอร์เรเนียน
3 เดือนแรกอะค่ะร้านโรสแมรี่ติดตลาดเลยคน มีชื่อเสียงทั่วฟ้าเมืองไทยต้องได้เคยไปโรสแมรี่เนี่ย
รายการต้องไปถ่ายละอะไรอย่างนี้
รายการถ่ายเกือบทุกวัน
ครับ
แฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศอย่างลาวเงี้ย
บินมากินเลย
บินมากินแฟนคลับมาจากเชียงใหม่ก็ มากินตอนเที่ยงแล้วก็บอกว่าขอนั่งถึงเย็นนะรอไฟกลับแม้กระทั่งเชื้อพระวงศ์ยุโรปก็ยังเคยเสด็จมาที่ร้านอย่างเงี้ยค่ะ
รอไฟกลับ ครับ ฟังดูไม่น่าเจ๊งได้เลย
โรสแมรี่เนี่ยตวงตั้งใจทำมากๆทำด้วยทฤษฎีทางการตลาดทั้งหลายทุกอย่าง
ครับ
ที่เราจะคิดว่ามันเกิดความเสี่ยงตรงไหนเราจะต้องอุดรู
ครับ
เรามองภาพเราวาดแผนเอาไว้
ครับ
แต่สิ่งที่ มัน อยู่เหนือความคาดหมายของเราในโลกนี้มันมีอีกหลายๆครั้งที่เราคิดว่าเราทำดีแล้วดีที่สุดแล้วแต่มันไม่ออกมาแบบนั้น
ใช่ คือถ้าพูดแบบนี้สัก10 กว่าปีที่แล้วคนจะแปลกใจแต่ผมว่าโควิดก็เป็นตัวอย่างหนึ่งว่าอะไรที่คุณทำดีที่สุดแล้วก็มีอะไรที่คุณนึกไม่ถึงเกิดขึ้นก็ได้ในโลกใบนี้ไม่มีอะไรแน่นอน
อะไรที่ ไม่มีอะไรแน่นอน
ครับ
วันที่ในหลวงรัชกาลที่9สิ้นนะคะ
อืม
พี่ดู วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เมืองไทยทั้งเมืองทั้งประเทศเรามีความโศกเศร้า
อืม
เรามีความเสียใจทุกคนแต่งเสื้อผ้าสีดำขาว
อืม
ทุกคนอยู่ในมูดที่หมดอาลัยตายอยากทุกคนไม่มีใคร
ไม่มีความรื่นเริง
ไม่มีความรื่นเริงไม่มีใครอยากจะออกมากินร้านอาหารดีๆทุกคนก็แค่กินข้าวอยู่บ้าน
อืม
วันนั้นโรสแมรี่ก็เจอปัญหาเช่นเดียวกันค่ะ
อ่า
ไม่มีลูกค้ามาเลยแม้แต่ทั้งคนเดียวอะค่ะ
อืม
เหตุการณ์นั้นน่ะ
เป็นร้านที่รายจ่ายเยอะไหมฮะ
ค่าเช่าอะค่ะเดือนหนึ่งประมาณ 600,000
เฉพาะค่าเช่านะยังไม่นับวัตถุดิบบริหารงาน
ค่าเช่าแล้วก็ ไม่รวมก็ค่าแรงลูกพนักงานลูกน้องด้วยก็
พนักงาน
รวมๆแล้วเดือนละ1 ล้านบาทที่จะต้องเตรียมเอาไว้
อืม
1 เดือนก็แล้วมันก็ดูท่าทางไม่ดีขึ้น2 เดือนแล้ว3 เดือนแล้วเรารอไปถึง6 เดือนค่ะ
อืม
พี่ดู6 เดือนนี้มันคือ6 ล้านแล้วอะ
อืม
แล้วถ้าเราจะรอไปอีก เมื่อไหร่ล่ะ
อืม
แล้วสามีก็มาบอกว่าตวง เงินที่เราหามาเกือบตลอดชีวิตอะ เราใช้มันเยอะเกินไปแล้วนะตอนนี้บางครั้งอ่ะการตัดอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตมันคงจะดีกว่าที่เราจะปล่อยให้เลือดมันอาบไปเรื่อยๆ
เป็นเรื่องจริง อืม อืม
ก็เลยตัดสินใจว่าเราปิดร้านเถอะตรงนี้ก็เงินมันก็หายไปประมาณ 30-40 ล้านบาท
มีคำสอนหรือวิธีคิดของใครที่จะช่วยให้คุณผ่านช่วงเวลาความทุกข์เวลาผิดหวังแบบนี้
ค่ะ ท่านแม่ชีสันสนีเสถียรสุดของที่เสถียรธรรมสถานนะคะ
ครับ ครับ
ท่านก็บอกว่าตวง ความจริงอ่ะ วันที่คนรอบตัวเราอ่ะบอกให้เราสู้ๆอ่ะ
อืม
เราต้องหยุด เราต้องกลับมาดูตัวเองก่อน
ครับ
ว่าเราไปไหวไหม ถ้าเราไปไม่ไหวให้เราหยุดก่อน อย่าสู้พร้อมกับ กายและใจที่อ่อนล้า
อืม
แล้วสู้ อย่างไร้สติ
วิธีหนึ่งที่ผมใช้มาตลอดชีวิตคือเวลาเจอคำสอนที่ดีหรือเจอบทเรียนที่ดีเนี่ย ถ้าจำไม่ได้ให้จด ถ้าจำได้ให้จำเพราะว่าวันหนึ่ง วาระที่คุณจะเจอกับความทุกข์และคำสอนนั้นจะมาช่วยเยียวยาได้เนี่ย มันจะเกิดขึ้นวันใดวันหนึ่งก็ได้
ใช่ ใช่เพราะว่าบางครั้งเราอยู่ในช่วงอารมณ์แห่งความทุกข์ความเสียใจความผิดหวัง มันคงยิ่งอายุ
เราอาจจะคิดอะไรขึ้นมาเองไม่ได้ตอนนั้น
ใช่พี่ดูคิดเหมือนกันไหมว่าพอเรายิ่งอายุเยอะขึ้นน่ะ
ครับ
มันไม่มีใครกล้าที่จะเดินมาแล้วบอกเราว่าเธอทำผิดเธอต้องเลี้ยวซ้ายเขาก็แบบเออโอเคโอเคทุกคนมันโอเคหมดอะสิ่งที่ครูบาอาจารย์สอนไว้หรือสิ่งที่เราจำไว้เราต้องคอยเตือนตัวเองตลอดเวลา
งั้นผมเอาอีกบทเรียนหนึ่งครับเป็นวิธีที่น่าสนใจมากว่าเมื่อปัจจุบันมองกลับไปเหตุการณ์นั้นตอนนั้นอาจจะรู้สึกไม่ดีแต่วันนี้เข้าใจมันและไม่ได้รู้สึกแย่เลย คือเรื่องมรดก
<laughs> หลาย
เล่าให้ฟังหน่อยเอาแบบวันนั้นก่อน
เอาแบบวันนั้นคือ ตรงมีพี่น้อง3คนตัวเองเป็นลูกคนโตแล้วก็มีน้องสาวแล้วก็มีน้องชาย
ครับ ครับ ครับ
พ่อเนี่ย ป่วยด้วยโรคมะเร็ง
ครับ
นะคะจริงๆแล้วว่าเดือนสุดท้ายที่พ่ออยู่ที่โรงพยาบาลนะคะตรงเป็นคนที่ไปเฝ้าพ่อตลอดเวลาเรียกว่า
ใกล้ชิด
หยุดงานเลยอะเพื่อจะไปดูแลพ่อที่โรงพยาบาลไปนั่งเฝ้าจนตั้งแต่เช้ายันเย็นกลางคืนนะคะเสร็จแล้ววันหนึ่งที่
อืม
มีเพื่อนพ่อแล้วก็มีน้องชายอยู่ด้วยก็ปรากฏว่าเขาก็ไล่ตรงออกไปนอกห้องก่อนอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ทำไมเหรอมีอะไรเหรอทำไมต้องปิดบังฉันเหรออะไรเงี้ยแต่พอเรามารู้ทีหลังว่าอ๋อวันนั้นคือวันที่เขาเอาพินัยกรรมมาให้พ่อเซ็นนะคะ
อืม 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 อืม
พ่อเซ็นพินัยกรรมเราไม่ได้อยู่ใน list ของตรงนั้นเพราะ
ในนั้นไม่มีเราเป็นผู้ได้รับอะไรเลย
ไม่มีชื่อเรา ไม่ได้อะไรเลย
อืม
เสียใจมากแล้วก็ถามแม่ว่าทำไมอ่ะทำไมหนูไม่ได้อ่ะ
อืม
ตอนเล็กๆอ่ะพ่อให้ เสื้อผ้าพาไปซื้อเสื้อผ้าก็ได้กันคนละชุดเหมือนกัน
อืม อืม
ซื้อของเล่นก็ได้กันคนละชิ้นเหมือนกันทำไมวันนี้ทำไมหนูไม่ได้อ่ะพ่อไม่รักหนูเหรอ
อืม อืม
แล้วหนูไม่ใช่ลูกพ่อเหรอคือวันนั้นเราคิดแบบนี้จริงๆแม่ก็บอกว่า
อืม อืม
ไม่ใช่หรอกพ่อเขาก็คิดว่าหนูอะแข็งแรงหนูช่วยตัวเองได้หนูทำมาหากินหนูเป็นคนเก่ง หนูก็ย่อม ทำได้ด้วยตัวเองแต่ว่าพอเหตุการณ์มันผ่านมาแล้วก็เริ่มเข้าใจอะค่ะว่าจริงๆแล้ว มันคือธรรมเนียม
อืมใช่
ขนบธรรมเนียมประเพณีของคนจีนที่เขาจะให้ลูกชายเท่านั้น
ครับ แล้วต้องรับภาระด้วย
ในขณะ ต้อง ทุกอย่างค่ะ
จริงๆถ้าเป็นหนี้ก็ต้องรับหนี้ด้วย
หนี้ด้วยแล้วก็ความรับผิดชอบ
ความรับผิดชอบต่อพี่น้อง
ต่อพี่น้องต่อครอบครัวทั้งหมด
ครับ
ที่จะต้องมี
ครับ
พอกลับมาถึงวันนี้เราเข้าใจมันเป็นจุดที่ทำให้ ตวงเกิด ความใฝ่ฝันความมุ่งมั่นความทะเยอทะยานที่เราจะต้องทำเองหาเองด้วยความสามารถของเราที่เรามีทุกอย่าง มันก็เลยทำให้เกิดมาเป็นวันนี้ของมาดามตวง
ที่ผมชอบคือถ้าท่านมีเรื่องใดก็ตามที่ตอนในอดีตเรารู้สึกไม่พึงพอใจกับมันแล้วเราปล่อยไว้อย่างนั้นเราคาให้มีจุดขุ่นมัวอยู่ในหัวใจตลอดเวลาผ่านไป10ปี20ปีก็ยังขุ่นมัวเมื่อนึกไปถึงเรื่องนั้นทีไรก็แย่ทุกทีอะไรกับการมองทัศนะอย่างเข้าใจ มองอย่างเข้าใจความเป็นจริงมองอย่างอภัยมองอย่างอะไรก็ได้ที่ลบรอยเหล่านั้นเวลาเจอน้องเจอพี่มันก็มีความสุข
ใช่ ตอนนี้คือทุกคนในครอบครัวต้องบอกว่าเรารักกันมากๆนะคะเป็นพี่น้องที่เรารักกันแล้วก็เป็นสายเลือด
ครับ ครับ
ที่แน่นแฟ้นเรารักกันมากมีอะไรช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอดเวลา
อืม อืม
น้องลำบากพี่ช่วยพี่ลำบากน้องช่วย
อืม
หลายๆคนที่อยู่รอบๆครอบครัวเราอ่ะก็ยังชมเลยว่าครอบครัวนี้พี่น้องรักกันดีจังน่ารักมาก
อืม แล้วความเข้าใจตอนนั้นที่เอ๊ะพ่อรักเราหรือเปล่าหรือไม่รักมันเป็นยังไงกับตอนนี้ครับ
ตอนนี้ มองเห็นภาพชัดเจนแล้วค่ะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปอะค่ะหลายๆบ้านอะ เวลาแสดงความรักคือการกอดกันใช่ไหม
อือฮึ
พ่อตวงน่ะไม่กอดเลยนะ
อืม
เราจำได้ว่าเวลาที่จะกอดพ่อมันต้องวันปีใหม่มีโอกาสแบบว่า
อืม
เขาดาวอย่างเงี้ยเข้าไปกอดพ่อ
ไม่ใช่บ้านคุณบ้านเดียวทุกบ้านคนจีนคนสมัยก่อนเขาไม่กอดกัน
อ้าวเหรอคะ เขาไม่กอดกันแต่ว่า ภาพที่เราเห็นและเราเข้าใจในวันนี้อย่างมากๆว่าพ่อรักเราก็คือพ่อเป็นคนไปขับรถไปส่ง
อืม
ไปรับที่โรงเรียนทุกวัน
อืม
นะคะตอนเช้าเนี่ยพ่อจะมานั่งที่โต๊ะ กับข้าวพ่อเป็นคนซื้อวัตถุดิบมาแล้วก็ทำกับข้าวตอนเช้าภาพที่ยังจำอยู่ได้ทุกวันนี้คือพ่อจะเอาปลากระบอกนึ่งอะมาแกะปลากระบอกแล้วก็ให้เราจิ้มซีอิ๊วกินกับข้าวต้มตอนเช้า
อืม อืม อา
หรือว่าแม้กระทั่งบางจานที่พ่อก็เข้าหลังครัวผัดเองมาให้เรากิน
ครับ
มันคือการแสดงความรักของพ่อ
นั่นคือการกอดแบบเขา
แล้วก็ ถูกแล้วก็พ่อดูแลรับผิดชอบเราตลอดชีวิตอะ
อืม
ในการส่งเสีย
อืม
เรื่องเงินทองพ่อสอนโดยที่พ่อไม่ได้พูดออกมาเป็นคำสอนแต่พ่อ รักเราแล้วก็สอนเราแบบ ใช้การกระทำ
วันนี้มองความทุกข์ความสุขของชีวิตยังไงบ้างครับ
ตรงมองว่าความทุกข์หรือความสุขอะพระพุทธเจ้าสอนไว้เนาะ
ครับ
ว่ามันคือสิ่งที่มันไม่จีรัง
อืม
วันนี้มีสุขพรุ่งนี้ก็อาจจะมีทุกข์
อืม
มองให้มันเหมือนสายลมที่มันพัดผ่านไปอะค่ะพี่ดู
อืม
สิ่งที่เราจะทำได้ดีที่สุด
อืม
ก็คือสิ่งที่เราคิดว่า เราทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์สำหรับตัวเองแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับคนรอบตัวแม้กระทั่งในสังคม
อืม
รอบตัวเราถ้าสังคมเรามีความสุขความสุขมันกลับมาหาเราแน่นอน
อืม เห็นบอกออกไปทำอะไรเกี่ยวกับวัดเหรอเกี่ยวกับ
ใช่ค่ะคือตรงก็เป็นรองประธานมูลนิธิ ชื่อว่า IB Hub ของพระอาจารย์พระมหานภันธ์ที่วัดสะเกษอะค่ะ
อืม
เป็นมูลนิธิเกี่ยวกับเรื่องการสร้างความสุขตามวิถีพุทธ
อ่าโอเคก็ทำให้เรามีความสุขดีกว่าเมื่อไม่คิดถึงตัวเองมันไปคิดถึงว่าจะช่วยคนอื่น
ไปคิด ใช่บางครั้งเนี่ย ความสุขมันไม่ได้มาด้วยแค่รูปของเราจะต้องได้เงินทองอะไรเยอะแยะมากมาย
อืม
ความสุขมันอยู่ที่ใจอะค่ะ
ขอบคุณมาดามตวงมากวันนี้เอาเมนูที่หลากหลายของบ้านตัวเอง มาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับรู้ได้เห็นว่าแต่ละรสชาติเราควรจะดีลจะจัดการกับมันอย่างไรขอบคุณกับเรื่องราวดีๆมากครับขอบคุณครับมาดามตวงครับ
ขอบคุณมากค่ะ